ขออนุญาตพาดูโซฟากันก่อน
ได้ได้เลยครับได้เลยครับ
เอาตัวไฮไลท์ตัวนี้ก่อนเลยครับ อย่างที่บอกไป Butterfly วี หนึ่ง เนี่ย ปกติเนี่ย สามพันห้าร้อย นะครับสำหรับไซส์
ใช่
สองเมตรเจ็ดสิบ แบบนี้ แต่ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นที่พิเศษมาก ๆ เอาแบบเร้าๆกันไปเลย เฉพาะสาขาศรีนครินทร์นะครับสองเมตรเจ็ดสิบ
ครับผม
เหลือแค่ สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยนะครับสามารถเข้ามาดูได้เลย
อ่า
ตัวนี้รับประกันโครงสร้างเต็ม สิบปี
สิบปีรับประกันให้นะครับ
มี ฟังก์ชันสปาโก้สามารถจะดึงออกมาได้เพิ่มพื้นที่การใช้งานที่พักเท้าแบบนี้นะครับลื่นๆแบบนี้เบาะก็ยังสามารถถอดได้เช่นเดียวกันนะครับอยากจะถอดออกไปซักออกไป service สามารถทำได้หมดนะครับถอ่ดได้ทั้ง
ใช
สาม ส่วนมีหมอนอิงเล็กมีหมอนนั่งพิงหลังมาให้อย่างครบครัน เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่บอกเลยว่านั่งสบายพิงสบายมาก และที่สำคัญตัวนี้เป็นผ้าจากแบรนด์นิทัศน์เป็นผ้าที่เน้นในเรื่องของกันไรฝุ่นกันน้ำในระดับสะท้อนน้ำ texture เน้นเนียนความนุ่ม สวยงามเป็นผ้าทอสลับลายเป็นรุ่นกรีกสามศูนย์ศูนย์หนึ่งแปดนะครับสำหรับใครที่ต้องการ texture แบบสวยงาม มีความโดดเด่น มีความลงตัวและยังมีความนุ่ม อีกทั้งคุณสมบัติยังดีด้วยกันสะท้อนน้ำด้วยก็มาลองดูตัวนี้ได้เลย สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย เท่านั้น เฉพาะที่สาขาศรีนครินทร์ตัวนี้รุ่นนี้เลยนะครับไซส์นี้เลย
ครับ